สวัสดีค่ะทุกๆท่าน ยินดีที่ได้พบกันในวันนี้ Royal Master ชินชองอิมจาก Atomy ค่ะ ตอนรออยู่ข้างนอก ระหว่างรอก็รู้สึกตื่นเต้นด้วย แล้วก็ตัวสั่นด้วย ยินดีต้อนรับ Auto Sales Master ทุกท่านที่มาในวันนี้ โดยเฉพาะผู้ที่มางานประชุม Auto Sales Master เป็นครั้งแรก ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ งานประชุมครั้งแรกของการเป็น Atomy ก็คือการ Conference Auto Sales Master นี่แหละค่ะ หมายถึง Atomy ก็รู้สึกภูมิใจกับทุกๆท่านจริงๆ ก็เลยเปิดงานประชุมแบบนี้ขึ้นให้ ต้องขอขอบคุณที่ทุกๆท่านมาถึงจุดๆนี้ได้ ปรบมือให้กับทุกคนเลยดีไหมคะ ถึงเราจะทำงานหนักจนมาเป็น Auto Sales Master แล้ว แต่ว่าเราในที่นี้ก็จะไม่มีใครที่จะประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวเองคนเดียว และในความคิดของดิฉัน ดิฉันคิดว่าถ้าจะเป็น Auto Sales Master ได้อย่างเต็มตัว ก็จะต้องมี Auto Sales Master ด้านซ้ายและขวาของเรา พาร์ทเนอร์หลายๆคนที่เป็น Auto Sales แล้วกำลังจะไปเป็น Sales Master ในช่วงของตำแหน่งขั้นนี้จะมีคนเลิกทำ Atomy เกือบ 90% แล้วเลิกทำจริงๆ 95% ดังนั้นถ้าไม่อยากให้พาร์ทเนอร์ของทุกๆท่านเลิกทำงานนี้ ตัวเราเองก็ต้องเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จมากขึ้น ให้พาร์ทเนอร์ได้มองเห็นว่าพวกเขาก็สามารถประสบความสำเร็จได้ Auto Sales Master ทุกท่านที่อยู่ในที่นี้จะต้องเป็นคนที่แนะนำทิศทางให้กับพาร์ทเนอร์ต่างๆ วันนี้ดิฉันก็เลยจะขอพูดเกี่ยวกับการแนะนำต่างๆ ที่จะต้องแนะนำให้กับพาร์ทเนอร์และสิ่งที่ทุกๆท่านจะต้องทำ อย่างแรกจะพูดถึงเกี่ยวกับสิ่งที่ทุกๆท่านจะต้องแนะนำให้กับพาร์ทเนอร์ อยากให้พูดแบบนี้ ตั้งเป้าหมายทุกๆวัน Life Scenario ที่ Success Academy ครั้งแรกของดิฉัน ดิฉันเขียนไปว่า 1 ปีข้างหน้าจะเป็น Royal Master แต่พอไปเขียนอีกทีหลัง1 เดือน ก็รู้สึกว่าตัวเองเพ้อเจ้อ ก็เลยเขียนไปเรื่อยๆ หลายๆ ครั้งก็เริ่มมองเห็นทางสู่การทำเป้าหมายนั้นได้ แล้วก็ได้เขียนว่าประมาณช่วงนี้ก็จะได้ 10 ล้านวอน แล้วช่วงนี้ก็จะได้เป็น Royal Leader แต่ทำงานมาปีกว่า 1 ปีกับ 2 เดือน ก็ยังไม่ได้เป็น Auto Sales Master ดิฉันคิดว่าจะต้องตั้งใจทำงานมาตลอด เพราะอะไร คิดแล้วได้ลองไปถามสปอนเซอร์ ถามว่าดิฉันก็มาสัมมนาโดยไม่ขาดเลย ตั้งใจทำงานเต็มที่ แต่ทำไมยังไม่ได้เป็น Auto Sales Master อีกคะสปอนเซอร์ แล้วเขาก็ตอบกลับมาว่า คุณได้ตั้งเป้าหมายทุกๆวันหรือเปล่า ได้ยินแล้วรู้สึกเหมือนโดนใครตีหนึ่งที ในที่นี้มีใครเรียนเก่งไหมตอนเรียนหนังสือ เป็นคำถามที่ไม่ควรถามหรือเปล่า ค่ะ โอเคค่ะ เหมือนจะไม่ค่อยมีใครยกมือว่าตัวเองเรียนเก่ง งั้นขอถามทุกๆคน เวลาเราเรียนหนังสือ เราไม่ได้เรียนทุกวัน แต่มาเรียนเอาวันใกล้สอบกันไหม คนที่พยักหน้า ขอบคุณมากค่ะ ดิฉันเคยเป็นครูสอนวิชาคณิตให้กับนักเรียนม.3 และนักเรียนเตรียมสอบ Entrance เวลาให้โจทย์ปัญหาข้อหนึ่ง ก็จะบอกไปว่า ใช้สูตรนี้ลองแก้โจทย์ดูทุกๆวันนะ นักเรียนที่ทำทุกๆวันก็จะทำออกมาได้ถูกต้อง แล้วยังไปสอนคนอื่นต่ออีกด้วย แต่ว่านักเรียนที่ไม่ได้แก้โจทย์ทุกวัน 3 วันครั้งบ้าง 1 อาทิตย์ครั้งบ้าง นักเรียนเหล่านี้ก็จะทำกันไม่ค่อยถูกต้อง ดิฉันคิดว่าธุรกิจอะโทมี่กับนักเรียนที่เรียนเก่งก็คล้ายๆกัน มีเป้าหมายทุกๆวัน สม่ำเสมอทุกๆวัน วันนี้ถึงจะลืมอย่างอื่น แต่อยากให้จำ7พยางค์นี้เอาไว้ การทำอย่างสม่ำเสมอทุกๆวันสำคัญมากๆ ถ้าเราไม่มีเป้าหมายทุกๆวัน แล้วถ้าวันนี้ไม่อยากทำงานก็จะไม่ทำ และพออยากตั้งใจทำงานก็จะตั้งใจทำงาน แต่ในระหว่างที่เราหยุดงานก็จะทำให้ความมุ่งมั่นของเราลดน้อยลง ในที่นี้ก็คงจะมีคนที่ทำเอทคอร์ทุกๆวันกันอยู่แล้ว แต่ว่าเวลาเราไปแนะนำให้กับ partner แล้ว partner รู้สึกว่ายาก แล้วก็กลายเป็นไม่ได้ทำเลย อยากให้บอกกับพวกเขาสองอย่างนี้ อย่างแรก ตั้งเป้าหมาย PV ต้องทำสิ่งนี้ จริงๆแล้วก่อนที่จะได้มาเป็น Auto Sales Master ได้ ก็จะต้องมีคะแนนสะสมอยู่พอสมควร คะแนนสะสมทุกๆวันทำให้เราได้มาเป็น Auto Sales Master สำหรับคะแนนก็ให้พาร์ทเนอร์ของเราตั้งด้วยตัวเอง เวลาสปอนเซอร์บอกว่าถ้าเราเป็นนักธุรกิจแล้วก็ต้องทำเป้าให้ได้ 100,000 คะแนนใช่ไหม แทนที่จะแบบนั้นต้องบอกว่าถ้าทำงานมากกว่านี้หน่อยก็อาจจะได้คะแนนมากกว่านี้ประมาณเท่านี้ แล้วคุณคิดว่าวันหนึ่งจะทำคะแนนได้มากที่สุดกี่คะแนน ต้องถามเขาแบบนี้ แล้วก็หาคะแนนที่ทำได้จริงๆ เดี๋ยวนี้มีคนที่ตั้งเป้าหมายของตัวเองไม่เป็นอยู่ด้วย ถ้าตั้งเป้าด้วยตัวเองได้ ก็บอกพวกเขาไปแบบนี้ แต่ถ้าตั้งเป้าด้วยตัวเองไม่ได้ ก็บอกไปว่าเราเป็นนักธุรกิจแล้ว ลองทำคะแนนวันละ 20,000 คะแนนดูดีไหม ก็จะทำให้เราทำงานและพาร์ทเนอร์ของเราก็ทำงานด้วย สิ่งสำคัญที่สุดคือ ถ้าเราตั้งเป้าสูงเกินไป ก็จะทำให้เราทำตามเป้าไม่ได้มากขึ้น แต่ถ้าตั้งเป้าน้อยลงมาแล้วทำให้วันนี้ก็สำเร็จ พรุ่งนี้ก็สำเร็จ มะรืนนี้ก็สำเร็จได้ ถ้าเราสำเร็จบ่อยๆ ก็จะชินกับการทำเป้าหมายให้สำเร็จ แล้วก็จะทำให้งานอะโทมี่ดูสนุกมากยิ่งขึ้นด้วยถ้าเราตั้งใจทำงานสะสมคะแนน แล้วสปอนเซอร์ก็มาเห็นเราทำงานแบบนี้ ก็จะทำให้สปอนเซอร์คิดว่า ฉันก็ต้องทำงานไม่แพ้เขาสิ สายงานอื่นๆ ก็ตั้งใจทำงานมากกว่าเดิม จะทำให้ความคิดดีๆแบบนี้เชื่อมโยงกันไปเรื่อยๆ ดังนั้นเราจะต้องตั้งเป้าคะแนนที่พาร์ทเนอร์ของเราทำได้จริงๆทุกๆวัน อย่างที่2คือ STP ค่ะ ถ้าหากว่าเราบอกพาร์ทเนอร์ว่าคุณต้องพบกับลูกค้าวันละ5คน แล้วพวกเขาก็จะตอบว่า จะให้มาสมัครสมาชิกวันละ5คนได้ยังไง ให้ไปพบ5คนนะ ไม่ใช่ให้สมัครสมาชิก5คน ในปัจจุบันที่มีโควิดอยู่ ไม่ใช่ให้พบกันทีเดียว5คน พบคนแล้วก็ไปพบคนนู้น พบคน2คน คนที่สมัครสมาชิกแล้ว แต่ไม่ใช้สินค้า ก็ไปให้พวกเขาลองใช้สินค้าบ้าง สำหรับคนที่ใช้แค่สินค้าตัวเดียว ก็ลองไปให้พวกเขาลองใช้สินค้าตัวอื่นๆดูด้วย แล้วคนที่ไม่ได้สมัครสมาชิก ก็ไปบอกพวกเขาว่าจะต้องทำอย่างนี้นะ แล้วอยู่มาวันหนึ่งก็ไปปรึกษากับสปอนเซอร์ พบลูกค้าให้ครบ5คนต่อวัน แล้ว1ใน5คนนั้นก็บอกให้พวกเขาทำ STP เราทำธุรกิจอะโทมี่อยู่ใช่ไหม แต่ว่าถ้าเราไม่ทำ STP ก็เหมือนกับว่าเราปิดร้านขายของ ดังนั้นจะต้องบอกให้ทำ STP อย่างน้อย1คน ถ้าบอกให้กับพาร์ทเนอร์ได้รู้ พวกเขาก็จะมีเป้าหมายที่ละเอียดเพื่อให้พวกเขาทำตามเป้าหมายได้ แล้วถ้าวันนี้ทำสำเร็จ พรุ่งนี้ก็ทำสำเร็จ ก็จะทำให้ชินกับการทำสำเร็จ แล้วก็จะทำให้สนุกไปกับการทำธุรกิจอะโทมี่ แล้วก็จะทำสีหน้าของทุกๆคนดูดีขึ้นอย่างแน่นอน และอย่างที่สอง สิ่งที่ทุกๆคนจะต้องแนะนำให้กับพาร์ทเนอร์ ก็คือความมุ่งมั่นตั้งใจ อะโทมี่เป็นงานที่มีความจำเป็นต้องมีความมุ่งมั่นตั้งใจ เมื่อเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจ ก็จะเป็นผู้ประสบความสำเร็จได้ คนที่กำลังดูคลิปวิดีโอนี้ ตอนเด็กๆคุณเคยใช้เครื่องปั๊มน้ำกันหรือเปล่า ดิฉันมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แต่เหมือนมีคนทำแบบนี้อยู่ เติมน้ำลงไป แล้วปั๊มน้ำออกมา ฮึบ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 ปั๊มน้ำแล้วแต่น้ำจะไม่ออกมา ฮึบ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 ปั๊มไปปั๊มมาเริ่มแรงขึ้น ก็จะมีน้ำออกมา เหมือนกับอะโทมี่ที่เมื่อเริ่มทำแล้ว ก็จะมีช่วงเวลาที่เราจะต้องมุ่งมั่นและตั้งใจมากขึ้น ต้องมุ่งมั่นตั้งใจจึงจะได้เป็น sales master เร็วๆ แล้ววันนี้ดิฉันขอบอกวิธีการทำให้มีความมุ่งมั่นและตั้งใจมากขึ้นให้เป็นพิเศษ วิธีการเพิ่มความมุ่งมั่นและตั้งใจก็คือ ลองท้าทายดู ลองท้าทายดู ถ้าดิฉันบอกอย่างนี้กับ partner partner ก็จะบอกว่า ผมไม่มีเงิน แล้วใครบอกล่ะว่าให้ใช้เงินท้าทาย แค่เป็นงานที่ไม่เคยทำมาก่อนทำให้รู้สึกกลัว ถ้างานทุกๆคนลองบอกกับ partner แบบนี้ เรามาลองทำกันดูเถอะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าดิฉันลองมาแล้ว ไม่มีช่วงเวลาไหนที่ตั้งใจทำงานมากไปกว่าตอนที่เราลองท้าทาย บอกไปว่า เวลาที่เราไม่ท้าทายกับมัน ถ้าร่างกายป่วยก็ไม่อยากจะทำ ถ้าถูกปฏิเสธก็อยากจะพัก แต่ถ้าเราท้าทายก็จะคิดว่ายังไงก็ต้องเป็นงานของเรา ไม่มีอะไรที่ทำให้เราตั้งใจทำงานได้มากกว่านี้ เวลาที่เราบอกให้เขาลองท้าทายดู ก็บอกไปว่า เรามาลองตั้งเป้าว่าจะเป็น sales master กัน 3 เดือนข้างหน้า ลองตั้งเป้า 3 เดือนหน้าว่าเราจะเป็น sales master ดูไหม แต่ถ้าอยากสำเร็จ 3 เดือนข้างหน้า ก็ต้องเริ่มเรียนทีละนิดทีละนิด คุณต้องเขียนรายชื่อด้วยกัน แล้วไปพบกับพวกเขาด้วยกัน แต่ต้องรู้เอาไว้ เราจะทำหลังจากนี้ 3 เดือน แต่เราต้องเตรียมใจเอาไว้ให้ดี เพราะว่าเราจะต้องพบลูกค้าที่จะพบใน 6 เดือน พบพวกเขาภายใน 15 วัน ดังนั้นก็จะต้องถูกปฏิเสธมากกว่าเดิม แต่ก็ไม่ต้องเสียใจมากเวลาเราถูกปฏิเสธ พวกเขาไม่ได้รู้เกี่ยวกับอะโทมี่ แต่เราเพียงบอกพวกเขาจนกว่าพวกเขาจะรู้ว่าอะโทมี่คืออะไร ดิฉันบอกกับ partner แบบนี้ การเป็น sales master ก็เหมือนกับผู้หญิงที่ต้องคลอดลูก เพราะว่าเวลาเรารู้ว่ามีเด็กอยู่ในท้อง ก็จะรู้สึกตื่นเต้น แต่อีกด้านก็อาจจะกังวลว่าเด็กจะออกมาแข็งแรงไหม เราจะเป็นแม่ที่ดีได้ไหม เราจะทำได้ไหม เราก็จะมีความคิดหรือความกังวลเหล่านี้อยู่ Sales Master ก็เหมือนกัน เวลาเริ่มทำก็รู้สึกตื่นเต้น แต่อีกด้านก็รู้สึกกลัวหรือเป็นกังวล เราจะทำได้ดีไหม เวลาเราคลอดลูกจะเจ็บมากๆ ก็จะบอกกันว่าจะไม่คลอดลูกอีกแล้ว Sales Master ก็เช่นเดียวกัน เวลาเราถูกปฏิเสธบ่อยๆ ก็จะเจ็บใจ เสียใจ แล้วบอกว่าเหนื่อยมาก จะไม่ทำอีกแล้ว จะคิดกันแบบนี้ แต่ก็ลืมมันแล้วก็เริ่มต้นใหม่ทำใหม่อีกครั้ง ดังนั้นให้พาร์ทเนอร์ของทุกๆคนได้ลองท้าทายดูเหมือนกับทุกๆคนในที่นี้ ให้พวกเขาได้ท้าทายอีกครั้ง ทำงานอีกครั้งได้ ไม่ใช่ท้าทายครั้งเดียวแล้วเลิกทำ ไม่ใช่แค่เราใช้บัตรรูดซื้อสินค้า และเอาสินค้าทิ้งไว้เฉยๆ ต้องทำงานอย่างขยันตั้งใจจริงๆเพื่อความสำเร็จ พาร์ทเนอร์ของทุกๆคนก็เช่นกัน การเพิ่มความมุ่งมั่นและความตั้งใจอีกวิธีหนึ่งคือ การเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกัน มีคำพูดว่า การชมคือการทำให้เขาเต้นได้ แต่ว่าไม่ควรชมในสิ่งที่เขาทำไม่ได้ สิ่งที่ทำดีแล้วก็ชมเขา แต่สิ่งที่ยังดีไม่พอก็บอกว่า ครั้งต่อไปก็คงจะดีขึ้นเอง คุณทำได้ดีกว่านี้ครั้งต่อไปแน่นอน ให้กำลังใจแบบนี้ ดิฉันรวมคนที่ได้คะแนนรวมฝั่งซ้ายและขวา 2.5 ล้านคะแนน ระหว่าง 15 วันมาที่ห้องแชท แล้วพอเลิกงานไม่ว่าจะเป็นเที่ยงคืนหรือตีหนึ่ง ก็จะแชร์รูปถ่ายของวันนั้น คนที่เรา STP วันนั้น และสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนั้น ตอนแรกๆ ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยแชร์กัน เวลาเราลงไปแค่รูปเดียว แต่คนอื่นๆในสายงานลงรูปกัน 7-8 รูป ก็จะทำให้คิดว่า โห เราจะต้องทำงานแบบนั้นบ้างและ ต้องทำงานแบบนี้ถึงจะได้เป็นออโต้เร็วๆนั่นเอง หลายๆรูปก็ค่อยๆลงกันมา ทำให้เราเป็นกำลังใจกันได้ซึ่งกันและกัน วันนี้ลงรูปเยอะจังเลย เก่งมากเลยค่ะ สปอนเซอร์ก็ชมเป็นกำลังใจให้ แต่ถ้าคนในสายงานชมว่าเก่งมากๆเลย ก็จะทำให้มีกำลังใจมากยิ่งขึ้น แต่คนที่ทำงานมาเรื่อยๆเป็น Sales Master 3 เดือนครั้ง 5 เดือนครั้ง ครั้งนี้ทำงานเหนื่อยไม่ทำดีกว่า สำหรับคนแบบนี้เวลาเราอยู่ในห้องแชทด้วยกัน ทำงานร่วมกันทั้ง 3 เดือน ก็เป็นกำลังใจกันให้ทั้ง 3 เดือน ทำให้ 3 เดือนนี้ก็เป็น auto 3 เดือนหน้าก็เป็น Sales Master ไปเรื่อยๆแบบนี้ ตอนแรกเริ่มจากฝั่งซ้ายขวา ฝั่งละ 2.5 ล้าน แต่ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เป็น 2.7 ล้าน 2.8 ล้าน 3 ล้าน 3.7 ล้าน ก็เลยทำให้รู้ว่า อ๋อ ถ้าทำงานด้วยกันเป็นกำลังใจให้กันก็จะทำให้งานดีขึ้นจริงๆ ทุกๆคนจะต้องแนะนำการทำงานและการมุ่งมั่นตั้งใจให้กับพาร์ทเนอร์ ถ้าทุกๆคนช่วยกัน เป็นกำลังใจให้กัน และสายงานของทุกๆคนก็เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกัน ก็จะทำให้เห็นผลที่ดีมากขึ้นได้ ให้คำแนะนำกับพาร์ทเนอร์เรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็นสิ่งที่พวก Auto Sales Master อย่างพวกคุณจะต้องทำร่วมกับพาร์ทเนอร์ อย่างแรกก็คือการอยู่ทำงานพบลูกค้า ไม่ใช่ Auto Sales Master คนที่ได้เป็น Sales Master ก็จะคิดว่าตอนนี้ได้ตำแหน่งแล้วไม่ต้องไปพบลูกค้า ให้พาร์ทเนอร์ไปพบแทน นัดไกลเกินไป ไปไม่ไหว คุณไปพบคนเดียวเถอะ มีคนที่คิดแบบนี้ด้วย พาร์ทเนอร์ของทุกๆคนที่เพิ่งเริ่มทำงาน อาจจะได้เงินอาทิตย์ละครั้ง หรืออาจจะเดือนละครั้ง ถ้าเราไปพบลูกค้าด้วยกัน ก็จะทำให้พวกเขาคิดว่า โห สปอนเซอร์ของเราทำงานกับเราขนาดนี้เลยหรอ รู้สึกขอบคุณสปอนเซอร์มากๆ จะทำให้มีความเชื่อมั่นกับตัวเรามากยิ่งขึ้น ดังนั้นเวลาที่เราเหนื่อย ยากลำบาก พาร์ทเนอร์ของเราก็จะเป็นคนที่ให้กำลังใจเราได้เช่นกัน ทุกๆคนจะต้องสร้างประสบการณ์กับการพบกับลูกค้าไว้ให้มากๆ ถ้าเราเป็นคนที่ประสบความสำเร็จแล้ว พาร์ทเนอร์ต่างก็จะมาบอกว่า ปรึกษาหน่อย meeting หน่อย แล้วถ้าเรามีประสบการณ์กับการพบลูกค้ามามากพอ ก็จะบอกได้ว่า ผมก็ทำงานนี้มาเยอะ ถ้าแก้ปัญหาแบบนี้ก็จะดีขึ้น สามารถแนะนำคำพูดแบบนี้ให้พวกเขาได้ โจทย์ปัญหาจะแก้ปัญหาหรือตอบโจทย์ได้ โดยการไปทำงานจริงๆ ในการทำงานจริงๆ คุณสามารถแก้ไขปัญหาได้ทุกปัญหา คนที่มีรายได้ดีอย่าง Auto Sales Master ก็มาทำงานพบลูกค้ากับเรา ฉันต้องขยันทำงานให้มากกว่านี้ แล้วถ้าตั้งใจทำงานได้ แล้วทำให้พาร์ทเนอร์ตั้งใจทำงานได้ จากตอนนี้ที่ทุกคนเป็น Auto Sales Master ก็จะได้เป็น Leader Club ได้ด้วยเช่นกัน อย่างที่ 2 คือการปรึกษาและ meeting ต้องเพิ่มความสามารถในการอธิบายธุรกิจ ตอนดิฉันทำงานใหม่ๆ ก็ทำได้ไม่ค่อยดี แต่พอ meeting มากขึ้น ก็มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น คือเวลาที่พาร์ทเนอร์มีปัญหาต้องการปรึกษา แต่พอเราได้เป็นสปอนเซอร์ ก็เป็นโรคสปอนเซอร์ รู้จักโรคสปอนเซอร์ไหม ก็คือไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไร ฉันก็จะเป็นคนแก้ไขเอง อันนี้ฉันก็อยากจะแก้ไขให้ อันโน้นฉันก็จะต้องเป็นคนแก้ไข แต่ว่าเราไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้ทั้งหมด เรื่องแบบนี้ ถ้าเราแค่ฟังเรื่องราวของพวกเขา ก็จะเป็นแรงกำลังใจให้กับเขาได้ มีสปอนเซอร์ของพวกเราคนหนึ่งเขาบอกอย่างนี้ ถ้าจะปรึกษาหรือว่า meeting ก็ให้ทำหนึ่งในสองอย่างนี้ อย่างที่หนึ่งคือจะแก้ไขปัญหา หรืออย่างที่สองคือถ้าแก้ไขไม่ได้ ก็ปลอบใจเขาให้ได้ เขาบอกมาอย่างนี้ ดิฉันคิดว่าคำพูดนี้ถูกต้องมากๆ ถึงแม้ว่าเราจะทำให้ไม่ได้ทุกอย่าง แต่เพียงแค่เราฟังพวกเขา ปรึกษาและ meeting กับพวกเขา แล้วมีความสามารถมากขึ้น พาร์ทเนอร์ของทุกๆคนก็จะรู้สึกว่าอยากจะทำงานกับคนคนนี้ ดังนั้นความสามารถในการปรึกษาหรือการ meeting ก็จะขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของการพบลูกค้า ก็เลยอยากจะบอกให้ทุกๆคนทำงานพบลูกค้ากันบ่อยๆนะคะ และอีกอย่างที่อยากจะบอกอีกเรื่องหนึ่งคือ อยากบอกว่าเราทำได้เพราะคุณ เราทำผิดเพราะตัวเอง สิ่งที่พวกเราทำได้ดี ก็ต้องบอกว่าทำได้เพราะคุณ แต่ถ้าพวกเราทำผิดพลาด ก็ให้คิดว่าเราเป็นคนทำผิดไม่ใช่โทษคนอื่น เพราะว่าคนส่วนใหญ่ก็อยากจะได้รับการยอมรับใช่ไหม สิ่งที่ทำได้ดีก็รู้สึกว่าเพราะตัวเองทำได้ดี สิ่งที่ทำผิดพลาดก็รู้สึกเหมือนสปอนเซอร์ทำผิด หรือพาร์ทเนอร์เป็นคนทำผิด ตัวของดิฉันเอง ทุกๆคนคิดว่าดิฉันทำได้ดีไหมก่อนหน้านี้ ไม่เลย ดิฉันก็เป็นคุณครูสอนพิเศษที่หาเงินได้เยอะทำให้คิดไปว่าตัวเองเป็นคนมีความสามารถ ไม่ว่าจะเป็นตอนที่รายได้ 2 ล้านวอน หรือ 5 ล้านวอน ก็จะคิดว่าฉันเป็นคนทำได้ดี สปอนเซอร์ก็ได้เงินเพราะเรา ความคิดแบบนี้ดิฉันก็เคยคิดเหมือนกัน แต่พอจำนวนเงินมากขึ้นเรื่อยๆ ก็คิดได้ว่าเราคิดผิด สิ่งดีๆเกิดขึ้นก็เพราะสปอนเซอร์ของเรา พาร์ทเนอร์ของเรา สายงานพี่น้องของเรา ถ้าหากคิดแบบนี้ได้ ก็จะทำให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาตัวเรา แล้วก็อย่าไปโทษคนอื่น เมื่อเกิดสิ่งผิดพลาด โทษพาร์ทเนอร์หรือสปอนเซอร์ของเรา แต่ให้โทษตัวของเราเอง ฉันต้องทำให้ดีกว่านี้ ถ้าคิดแบบนี้ ตอนนี้ก็อาจจะคิดว่า ฉันต้องพูดอะไรแบบนี้ด้วยหรอ แต่พอเราคิดแบบนี้ไปเรื่อยๆ ในวันข้างหน้าก็จะรู้ว่าเราทำถูกต้อง ถ้าคิดแบบนี้ได้ ถึงเวลาที่เราทำงานแล้วไม่ค่อยมีความคืบหน้า แต่กำลังใจหรือพลังกายก็จะเกิดขึ้นเอง คนอื่นๆก็อยากจะทำงานร่วมกับเราอีกด้วย ทุกๆคนกำลังทำงานได้ดีอยู่แล้ว แต่ถ้ามีข้อผิดพลาดอะไร ก็อย่าไปโทษคนอื่น โทษบริษัท หรือโทษสิ่งอื่นๆ ให้คิดว่าเป็นเพราะทุกๆคน เป็นบริษัทเป็นเพราะสปอนเซอร์ก็จะทำให้เราได้เป็นนักธุรกิจที่ดีได้ ถ้าทำไปแบบนี้เรื่อยๆ พาร์ทเนอร์ของเราก็จะกลายเป็น Auto Sales Master แล้วพาร์ทเนอร์ของพาร์ทเนอร์คนนั้นก็จะได้เป็น Auto Sales Master แล้วทุกๆคนก็จะเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ประสบความสำเร็จมากกว่าเดิม แล้วทุกๆคนก็จะได้เป็น Auto Sales Master ที่มีคนยอมรับมากขึ้น ก็อยากจะขอให้ทุกๆคนได้เป็น Imperial และสำเร็จกันทุกๆคน ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ